Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Alles gut? Mhm. Wow. Alles schön. Gut. Oh. Mhm. Alles schön. Mhm. Ja. Ja. โอ้ <laughs> อืม ดูวันนี้รถติดนะคะเพื่อนๆรถติด รถติดไฟแดงนะคะ โอ้ละเนาะ ระหว่างที่นั่งรอนะสาก็จะคุยกับเพื่อนๆไปด้วยนะ ช่วงนี้สาจะเงียบๆไปนิดนึง เพราะว่าช่วงนี้สาจะเงียบๆไปนิดนึง เพราะว่า ทำงานจันทร์ถึงศุกร์นะไม่ค่อยมีเวลาออกข้างนอกนะคะเนื่องจากว่าพรุ่งนี้นะทุกอย่างก็ปิดหมดธนาคารซุปเปอร์มาร์ทนะคะ ร้านค้าต่างๆก็จะปิดนะ วันนี้คนจะเยอะมากนะ มาซื้อของนะคะ สาก็ไม่ได้ไปซุปเปอร์มาร์ทห้างใหญ่เนาะก็มาห้างเล็ก เพราะว่าคนจะน้อยหน่อยเนาะ ถ้า ไปดูห้างใหญ่วันนี้สาไม่ได้ถ่ายรูปให้ดูนะ คนต่อแถวยาวมากนะคะ ซุปเปอร์มาร์ทใหญ่เลยเนาะของเมืองนี้เนาะอืมวันนี้คนก็แห่ซื้อของกันเพราะว่าหยุดสองวันแล้วทั้งเสาร์อาทิตย์เนาะตอนนี้เวลาสี่โมงสิบสี่นาทีนะคะสี่โมงเย็นเนาะ วันนี้คือท้องฟ้าไม่เปิดเลย อากาศมืดครึ้มนะคะ วันนี้ มีลมนิดหน่อยนะไม่มีแสงแดดก็ค่อนข้างที่จะหนาวเอาเลยแหละ คืออะไรคะเนี่ย โอ้ ตาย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  รอเข้าแถวซื้อของกันนะคะ อันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นซุปเปอร์มาร์ทของชาวอาหรับนะ อ๋อ ห้าโมงสี่สิบเอ็ด ทุกคน โอ้ วันนี้รถติด เพราะมันเป็นวันศุกร์นี่คะเพื่อนๆ วันศุกร์ อ่า ตรงนี้ก็คือคาสิโนนะคะ ปิดตายเลยค่ะ โอ้ ไปทางไหนก็มีแต่รถติดเนาะวันนี้ นี่ค่ะ เส้นนี้ก็รถติด อันนี้ไม่ติดนะคะ ไอ้ที่เอ่อถนนที่มันเห็นเส้นแดงไอ้เส้นสีส้มนี่ก็คือเส้นรถจักรยานนะคะ ทางจักรยานปั่นนะคะ ถ้าอากาศเย็นหน่อยก็ไม่มีคนมาปั่น แต่ถ้าเกิดอากาศวันไหนอากาศมีแสงแดดนะ คนจะปั่นกันเยอะค่ะ เป็นแถวเลย มันจะมีวันหนึ่งเป็นวันน่าจะเป็นวันอาทิตย์วันปั่นจักรยาน ก็ จักรยานนี่เต็มถนนเลยค่ะ ไม่ค่อยมีรถยนต์วิ่งเท่าไหร่เนาะ ให้ดูเส้นทาง สุดยอด มันไม่ใช่ไฟแดงนะคะ เกือบจะผ่าแล้วค่ะ เออ นี่ถนนเส้นนี้ สุดยอดเลยค่ะ งามมากค่ะ